อิงไม่มีเกมสนุกสนุกๆมาให้ออน พี่ออน แล้วก็น้องๆร่วมสนุกกับเราค่ะ แต่อิงมีของขวัญวันเด็กแห่งชาติมามอบให้ด้วยนั่นก็คือ ลาวาแลมค่ะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ขวดแก้วใสๆแบบนี้ค่ะ สอง ยาเม็ดซองน้ำเปล่าค่ะ สาม สีผสมอาหารค่ะ สี่ น้ำมันพืชค่ะ และที่สำคัญก็คือ ยาเม็ดฟูค่ะ ยาเม็ดฟูนะคะ น้องๆ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะ วิธีทำก็ง่าย ๆ เลยนะคะ เพียงแค่เราใส่น้ำมันพืชลงไปเยอะๆเลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราก็ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ น้องๆ สามารถนำกลับไปทำที่บ้านได้นะคะ เพราะไม่เป็นอันตรายใด ๆ ค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลย จากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะน้ำเปล่าเราก็ใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็ใส่สีผสมอาหารนะคะ แล้วแต่นะคะว่าน้องๆต้องการสีผสมอาหารแบบใดก็สามารถเลือกซื้อแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ยาเม็ดฟูลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะว่ายาเม็ดฟูนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วคอยดูนะคะ ว่าของขวัญที่พิงมอบให้มันจะสวยมากขนาดไหนค่ะ สวยไหมล่ะคะขอเสียงปรบมือให้พิงหน่อยสิคะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะลาวาแลมของอิงนะคะ ในวันนี้เกิดขึ้นได้เพราะยาเม็ดฟูทำปฏิกิริยากับน้ำจะได้เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมีความหนาแน่นน้อยก็จะลอยขึ้นค่ะ พอแก๊สลอยขึ้นก็ได้พาเม็ดสีขึ้นไปด้วย พอแก๊สแตกตัวเม็ดสีก็จะจมลงค่ะ เป็นแบบนี้จนหมดปฏิกิริยาเคมีค่ะ แล้วก็การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะก็คือ การทำลาวาแลมขายตามท้องตลาด และการทำขนมให้ฟูเช่นขนมถ้วยฟูซาลาเปา แล้วก็ขนมเค้กค่ะ